สี่ร้อยกว่าบาท ลูกค้าสั่ง กวน ติดต่อไม่ได้ อยู่คอนโดแห่งหนึ่งนะ ตอนแรกติดต่อได้ ครั้งที่สองปิดเครื่อง ติดต่อไม่ได้ ผมนั่งรอมาสามสิบนาที คือถ้าโดนคนอื่นนะ คือลำบากแน่เว้ย แต่ดีที่ยังโดนผม คือกูไม่ได้คิดอะไรหรอก คือถ้ามึงจะมาใช้ของสันดานแบบเนี้ย มันก็ไม่ไหวเว้ย แม่งบางคนเว้ย นั่งซอยอาหารสิบตัว ได้ตังค์ไม่ถึงห้าร้อยนะ คิดดูดีๆนะ ก่อนข้องก่อนที่จะแคนเซิลหรือว่าหายไปเลย กูฝากไว้คิดด้วย พวกที่สันดานแบบ สันดานอัปปีกูกูบอกเลย อืม อร่อย ขอบคุณมาก